ค่ะในช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะจากคุณผู้ชมไปนะคะขอพระอาจารย์สมนึกค่ะได้เมตตาฝากข้อคิดนะคะถึงผู้รับชมรายการค่ะว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายนะทำไมต้องบวชแล้วก็ต้องบวชด้วยนะคะ
<laughs> คืออันนี้คือถ้าบอกว่าใครไม่ได้บวชนะโดยเฉพาะเป็นลูกผู้ชายถ้าเราลองเป็นหัวอกของโยมพ่อโยมแม่ที่เขา มีลูกชายที่เขามารอคอยมานานนะ
ค่ะ
มีทักคนนึงหรือว่าแบบว่าฝ่ายจะ บวชก็ฝ่ายจะเลี้ยงมาจนถึงอายุ20เนี่ยก็ยากแล้วเนี่ยเขาเฝ้า30 40 50ยังไม่บวชสักทีเนี่ยเราจะรู้ เพราะว่าอย่างหลวงพี่เองก็ที่บอกไปว่ามีพี่สาวถึง6คนตัวเองเป็นคนสุดท้องเนี่ยคนที่7เลยเนี่ยก็โยมพ่อโยมแม่ก็อยากจะสักครั้งหนึ่งชีวิตบวชให้ท่านหน่อยเพื่อจะได้เติมบุญให้กับตัวท่านเองเพื่อเป็นการเนี่ยเหมือนเกาะชายเพื่อเหลืองลูกขึ้นสวรรค์อย่างที่ได้กล่าวมาเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ถึงบอกว่าถ้าใครไม่บวชเนี่ย ก็ใช้คำว่าเสียใจแล้วก็เสียดายด้วย ฉะนั้นเนี่ยในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็มีบุญใหญ่ มีบุญใหญ่ในการที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายเป็นชายแมนๆแล้วก็ตอบแทนพระคุณพ่อแม่อย่าง ได้บุญอย่างเต็มที่เนี่ยโดยการมาบวชด้วยตัวเองแต่สำหรับใครเนี่ยที่ดูอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ยังบวชไม่ได้เนี่ยหรือว่า ยังไม่พร้อมบวชเนี่ยก็อยากให้ไปทำหน้าที่เชิญชวนผู้มีบุญเนี่ยที่เขารอคอยอยู่เนี่ยทั่วทุกคนทุกแห่งเลยมาบวชแล้วก็ดูเทปนี้ไปแล้วก็อยากจะให้เอาความรู้ต่างๆเนี่ยไปทำหน้าที่ด้วยไปชวนบวชด้วยเพราะว่า หลักๆเลยสำหรับใครที่อยากบวชแล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้บวชหรือว่ายังบวชไม่ได้เนี่ยโดยเพราะเป็นผู้หญิงเนี่ยบุญเนี่ยมันไปตัดรอนวิบากกรรมกามี แต่ทำให้ย่นย่อ หนทางของการที่จะทำให้เราเนี่ย เกิดมาเป็นผู้หญิงซ้ำๆจนบุญจะไปทำหน้าที่แต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีบุญใหญ่เนี่ยไปตัดรอนทำให้เราได้เกิดเป็นเพศชายบริสุทธิ์แล้วจนกระทั่งได้มาบวช เนี่ยฉะนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็เลยฝากว่า บุญในครั้งนี้มันเป็นบุญที่จะช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวไปจนถึงเนี่ย 5,000 ปีเลย นะสืบทอดเพราะหลวงพ่อตั้งใจไว้ว่าจริงๆแล้วอยากจะมีพระภิกษุถึงล้านรูป และบุญ 5,000 เนี่ยก็จะต่อไปเรื่อยๆจนถึง1ล้านรูปในอนาคตฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็อยากฝากไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่เราทำไปเนี่ยมันไม่สูญหายไปไหนมัน ตามกลับมาตอบสนองเราอยู่แล้วหลวงพี่เองก็ได้มีโอกาสมาบวชเพราะว่าได้กัลยาณมิตรนี่แหละได้อาจารย์บุษบันเวชทรัพย์นี่แหละเพราะว่าอาจารย์ก็เหมือนกับว่า ได้เคยบอกหลวงพี่ไว้หลวงพี่เคยบอกอาจารย์ว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็น ทั้งหมดของพรหมจรรย์
ค่ะสาธุค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านชายบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 อบรม ระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ถึง วันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 พิธีอุปสมบทวันที่ 1 ถึง 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 สมัครบวชได้แล้ววันนี้ ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือที่เว็บไซต์ www.buat.com หรือ www.dmycenter.com สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234